สวัสดีค่ะ หมอรินมาแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมกันแล้วหรือยังคะสำหรับคำตอบในการลุ้นเลือกไพ่นะคะ มาค่ะ เริ่มกันที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ 1 2ว้า เสียใจด้วยนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสที่จะผิดหวังเสียใจ ช้ำใจไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ มาค่ะ ไพ่ใบที่2ตึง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  เย้ มีโอกาสสอบแข่งขันนะคะ สอบติด สอบชนะนะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2 มาค่ะ ไพ่ใบที่3มีโอกาสที่จะได้เรียนโรงเรียนที่เราหวังไว้นะคะ แล้วก็สำหรับการเรียนใน การสอบไม่มีปัญหานะคะ ทุกอย่างจะราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นี่คือการทำนายไพ่ของหมอริน ไม่ว่าคุณจะเลือกไพ่ใบไหนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ถ้าใครยังพอมีเวลาเตรียมตัวอยู่ ให้เตรียมตัวในการสอบให้ดีนะคะ ที่สำคัญต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะ อย่าเจ็บป่วยก่อนที่จะไปสอบนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ